ชื่นชมทั้งประเทศดาราสาว คัมแบ็กลงพื้นที่ลุยงานอาสา คนดังแฟนคลับต่างชื่นชมบุ๋มปนัดดา ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในงานอาสา ลั่น คนรอความช่วยเหลือรอนานไม่ได้นะลูก โลดแล่นในวงการมานานและมีผลงานโดดเด่นจำนวนมากสำหรับสาวบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี นอกจากแม่มีผลงานในวงการมากมายแล้ว ก็ยังทำหน้าที่เป็นประธานมูลนิธิ องค์กรทำดีอีกด้วย อย่างล่าสุดแม่โพสต์ไอจีเผยภาพที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนพร้อมระบุแคปชั่นว่า แม่กลับมาลงพื้นที่แล้วนะ ลุย งานอาสาคือชีวิตของแม่ ปล่อยแม่ทำเถอะ เรื่องลูกผัวแม่จัดการได้ แต่คนรอความช่วยเหลือรอนานไม่ได้นะลูก งานนี้สาวเป้ยได้คอมเมนต์ชมว่า แม่เก่งที่สุด และแฟนคลับอีกหลายคน ชื่นชมทั้งบอกว่าสวยและจิตใจงามมากๆค่ะแม่บุ๋ม เคยเจอโดยบังเอิญที่งานบริจาคของ ตัวจริงสวยมากค่ะ ผิวดีมาก สุดยอดเลยค่ะแม่ โอ้โห แม่ยอมใจในความแสนดีเลยล่ะค่ะ งามทั้งกายและใจตัวจริง เป็นต้นค่ะ